เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมายมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็นกฎหมายเกี่ยวกับลูกจ้างนะครับการบังคับลูกจ้างทำงานในวันหยุดเนี่ยมีโทษปรับเป็นแสนเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับนายจ้างนะครับที่บังคับลูกจ้างเนี่ยทำงานในวันหยุดโดยที่ไม่ให้ลูกจ้างได้มีโอกาสพักผ่อนหรือทำธุระส่วนตัวมีความผิดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้เนี่ยเว้นแต่ลักษณะงานที่ต้องทำติดต่อกันไปถ้าหยุดจะมีความเสียหายต่องานหรือเป็นงานฉุกเฉินอาจให้ลูกจ้างทำงานได้แต่ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไปนะครับ โดยต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดไม่น้อยกว่า1เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามจำนวนที่ทำสำหรับลูกจ้างซึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการบังคับลูกจ้างให้ทำงานในวันหยุดมีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับนะครับเว้นแต่ลักษณะงานต้องทำติดต่อกันไปถ้าหยุดแล้วจะเสียหายหรือเป็นงานที่เป็นงานด่วนฉุกเฉินนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องในมาตรา 25 ประกอบกับมาตรา 62 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และมาตรา 144 วงเล็บ 1 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 6 พ.ศ. 2560 นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ